กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะฮะก็มีคนถามมาจริงถามมาหลายวันแล้วล่ะกูมาทำวันนี้นะ ลูกติดกับลูกเบรกมันต่างกันตรงไหนนะฮะ ลูกติดกับลูกเบรกเนี่ยมันก็ไม่ได้จะต่างอะไรกันมากมายนะครับ มันแทบจะคล้ายๆกันเลย เพียงแค่ว่าความสาหัสของมันน่ะต่างกันแค่นั้นเองจะเป็นลูกสูบของสามรุ่นเลย ก็จะมี ที แซด เอ็ม นะครับ แล้วก็ ที แซด อาร์ ส่วนลูกเนี่ยเป็น วี อาร์ นะฮะ เหมือนกันเหมือนกัน เราจะเริ่มจากอาการเอาไหนก่อนดี เอาเป็นสิ่งที่ทุกคนเจอบ่อยแล้วกัน เอาเป็นลูกเบรกแล้วกันนะครับ เทียบได้กับเจ้าลูกตัวนี้ เจ้าเนี่ย ที แซด อาร์ ตัวนี้นะครับ มีแต่ขน ที แซด อาร์ ตัวนี้กูไม่รู้หรอกของใครจำไม่ได้นะฮะ อันนี้มันเป็นอาการลูกเบรกมานะครับ เห็นไหม ลูกเบรกเนี่ย คือลูกสูบเนี่ย มันไม่เป็นรอยนะครับ มันไม่เป็นรอยในที่นี้คือว่ามันไม่เป็นรอยบุ๋มลงไป ดูนะครับ มันไม่เป็นรอยบุ๋มนะ มันแค่เป็นรอยถาก เห็นไหม มันก็แค่เป็นสีถากๆดูขัดตาเราแค่นั้นเองครับ และแน่นอนว่าอาการลูกเบรกนะครับ อาจถ้าโชคดีเนี่ย เสื้อสูบอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้นะครับ ถ้าโชคดีนะ โชคดีมากๆเนี่ยคือเสื้อสูบเนี่ยไม่เป็นไรเลย แต่มันมาเป็นที่ลูกแทนนะฮะ แล้วอาการลูกติด อันนี้ ที แซด เอ็ม นะครับ คืออาการลูกติด ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ละติดมากี่รอบ อาการลูกติดนะฮะ ก็คล้ายๆอาการลูกเบรกแหละ แต่หนักกว่า นี่นะครับ ลูกติด เดี๋ยวเกริ่น เกริ่นตรงนี้ก่อนนะ ท่านผู้ชมดูนะครับ เห็นไหม มันเป็นแผลลึกเลยนะครับ แน่นอนครับว่ามันส่งผลกระทบต่อเสื้อสูบโดยตรงเลยทีเดียวเชียวแหละ เห็นไหมครับ จริงแล้วเนี่ย บางทีเนี่ย อาการลูกติดเนี่ย มันต้องคว้านข้ามไซส์ อย่างเช่นว่า ไม่ใช่คว้านข้ามไซส์ผู้ผิด คว้านขยับไซส์นะครับ จากสมมุติว่า อ่า สมมุติลูกนี้ มันเป็นไซส์ standard สมมุตินะ standard เราต้องคว้านไป ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ถึงจะหมดรอย แล้วถ้าเป็นอาการลูกติดนะครับ อย่างน้อยๆ ก็เปลี่ยนลูก ถ้าเสื้อไม่เป็นอะไร ถ้าเสื้อเป็นอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ส่งผลกระทบมากครับ แค่เอากระดาษทรายขัดก็หาย หรือว่าไปลงกลึงบอกเขาขัดปอกให้หน่อย เพราะปอกเป็นรอย ก็ได้ครับ แค่นั้นเอง อาการลูกติดนะครับ มันจะมาจากหลายสาเหตุเหมือนกันนะ แล้วมันก็จะไปพวงกับลูกเบรก มันจะพวงคล้ายๆกัน ลูกติดนะครับ ก็เกิดมาจาก auto lube น้อย ถ้าเป็นเสื้อเดิม standard แล้วเกิดอาการเบรก ก็คือ auto lube คุณน้อย ทั้งๆที่แบบปกติเราใช้มาเป็นร้อยๆ เป็นพันๆโลไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ แล้วไปๆมาๆมันเกิดอาการติดขึ้นมา เกิดอาการติดขึ้นมาเนี่ย เพราะว่า autolube มันน้อยนะฮะถ้าคุณขี่สองจังหวะอย่าไปคิดเรื่องควันเยอะเรื่องควันเยอะมีทุกคันครับสองจังหวะทุกคันบนโลกรวมทั้งเรือเรือที่ใช้เครื่องสองจังหวะก็มีควันนะครับเพียงแต่ควันมันน้อยสำหรับเรือบางคนอาจจะไม่เคยเห็นควันของเรือหรือบางคนอาจจะเคยเห็น เรือที่ใช้เครื่องสองจังหวะนะครับก็มีควันทั้งนั้นเพียงแค่ว่า autolube ของเรือมันจะต่างจาก autolube ของมอเตอร์ไซค์นะฮะ autolube ของเรือเนี่ยก็คือสูตรบางทีบางสูตรควันมันน้อยของสองจังหวะเราก็มีของสูตรควันน้อยนะครับจะเป็นของปตทนะถ้าจำไม่ผิดจะเป็นปตทกระป๋องสีทองนะฮะซึ่งกระป๋องนั้นอ่ะบางคนเขาว่าควันมันน้อยแต่กระป๋องหนึ่งตกสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับถ้าคุณสู้ราคาก็ก็แล้วแต่นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าลูกคุณจะไม่ติดหรือจะไม่เบรกสำหรับ autolube ยี่ห้อนี้นะฮะแต่บางคนใช้ออกทริปเขาก็ว่าควันมันน้อยนะครับแล้วก็ผ่านฉลุยในทุกทริปผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยใช้มีบางคนถามหลายคนเลยแหละถามว่าพี่ใช้ autolube ยี่ห้ออะไรฮะใช้ยี่ห้อเนี่ยครับ เวนลอยนะฮะกระป๋องเขียว มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมันกระป๋องละร้อยกว่าบาทนะครับผมใช้เพราะกลิ่นมันหอมแค่นั้นแหละแล้วส่วน ถ้าท่านผู้ชมบางคนหรือว่าใครที่ติดตามทริปของผมนะครับจะเห็นคลิปที่ผมเอารถไป test นะฮะว่ารถผมวิ่งได้แค่นี้แหละนั่นแหละเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ นั่นแหละครับคลิปนั้นนะผมก็ใช้เวนลอยกระป๋องเขียวนะฮะลูกก็ไม่ติดไม่เบรก ถามว่าทำไมไม่ติดไม่เบรกนะครับเพราะว่า มันก็หลายปัจจัยนะท่านผู้ชมรถผมทำมานะฮะทำมาก็คือว่าผม ทำซีซีฝาสูบทำลูกนะฮะการคว้านนี่ก็สำคัญนะผมบอกทุกคนเลยทุกคนที่เอารถมาทำกับผมผมจะคว้านเผื่อให้บอกลงกลึงบอกลงกลึงทุกรอบเลยว่าพี่คว้านเผื่อนะคว้านไม่ต้อง run-in คว้านไม่ต้องแน่นการคว้านแน่นนะครับโอเคสำหรับเสื้อเดิมเราจบไปแล้วเนาะ autolube มันลงน้อยนะฮะแค่นั้น หรือว่าแห้งหรือบางคนบอกเฮ้ยพี่ควันก็เยอะ แต่ลูกผมติดได้ไงผมรถเดิมๆไม่เคยทำอะไร ท่านผู้ชมอย่าลืมนะ สองจังหวะเรานะครับควัน ควันมันไม่ได้มีแต่น้ำมัน autolube อย่างเดียวนะท่านผู้ชมมันมีน้ำมันเครื่องด้วย อย่าลืมนะครับมันมีน้ำมันเครื่องซึ่งแน่นอนว่า น้ำมันเครื่องกับห้องเผาไหม้มันอยู่ใกล้กันนิดเดียวมีแค่ซีลกับลูกปืนที่คั่นระหว่าง ห้องเผาไหม้ กับฝั่งน้ำมันเครื่องแค่นั้นนะครับถ้าสมมุติซีลตัวนั้นมันรั่ว มันก็ทำให้น้ำมันเครื่องเข้าไปผสมกับห้องเผาไหม้จนเกิดเป็นควันขึ้นมาได้นะครับแล้วอย่าลืมว่าน้ำมันเครื่องมันไม่ใช่ส่วนหล่อลื่นที่ทำมันไม่ได้ทำหน้าที่หล่อลื่นกระบอกสูบนึกออกไหมมันทำหน้าที่หล่อลื่นกลไกเฟืองขับต่างๆแล้วก็พวกแผ่นคลัตช์นะครับมันมันไม่ได้ช่วยหล่อลื่นกระบอกสูบนะอย่าลืมสำหรับรถที่ทำนะครับกำลังเอาไปทำเอาเสื้อสูบไปทำหรือเอาลูกไปทำบอกลงกลึงว่าคว้านเผื่อไม่ต้องคว้านแน่นนะครับการคว้านของลงกลึงเนี่ยบางที โรงกลึงบางโรงเนี่ยเขาก็จะเน้นมาตรฐานของเขาอย่างเช่นว่าคว้านใช้งานใช้งานคือมึงคว้านฟิตมาเลยฟิตมาเลยฟิตมายัดลูกแทบไม่ลงนะฮะอันนั้นคือการคว้านใช้งานใช้งานแบบระยะยาว เหมือนอารมณ์เหมือนคุณเอาเสื้อรถแบบพวกเมดพวก อาร์ ซี ไปคว้านเนี่ยแล้วเอามาให้คุณปู่คุณตาคุณย่าคุณใช้เนี่ยอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะเขาก็จะขี่แค่สี่สิบขี่ไม่เกินแปดสิบไม่มีใครขี่เกินนะคนแก่ไม่ค่อยขี่เกินแปดสิบ หกสิบก็กลัวกันแล้วนะฮะ นั่นแหละมันก็เลยเป็นการ run-in ไปในตัวนะครับบางทีบางทีคว้านแบบนั้นอ่ะมึงใช้สิบปีแม่งยังไม่หลวมเลยนะฮะ ส่วนการคว้านเผื่อเนี่ยมันจะมีข้อเสียเล็กๆคือมันหลวมเร็วเนื่องจากการคว้านเผื่อนั่นแหละมันจะหลวมเร็วอันนี้ก็อาจจะถ้าแหวนแหวนไม่ดีนะครับแหวนก็จะไปก่อนเราแค่เปลี่ยนแหวนก็ใช้ได้ส่วนมากกระบอกสูบอะมันมันไม่ค่อยจะเป็นอะไรหรอกนะฮะส่วนน้อยมากนอกจากว่ามึงคว้านเยอะเกินไปคว้านเผื่อเยอะเกินนะฮะ การคว้านเผื่อเป็นอะไรที่ดีมากท่านผู้ชม สำหรับโรงกลึงที่เขาคว้านดีนะคว้านไม่ดีกูก็เคยเจอนะคว้านเผื่อแม่งหลวมโบ๊ะเลยแรงอัดแทบไม่มีนะครับใช้ใช้ไปพัง การคว้านเผื่อนะครับเขาจะคว้านเผื่อกระบอกสูบไม่รู้ละกี่มิลแต่เขาจะคว้านเผื่อเพื่อให้ลูกเนี่ย มัน มีแรงเสียดทานกับเสื้อสูบน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับการที่มัน เสียดสีกับกระบอกสูบน้อยเนี่ยมันก็เป็นผลดีครับความร้อนมันจะไม่เกิด มันก็เกิดแต่ว่ามันไม่มากคว้านเผื่อนะครับใช้กับรถได้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นรถสนามรถสนามเนี่ยตัวดีเลยชอบคว้านเผื่อนะฮะแล้วก็รถทัวริงรถใช้งานทั่วไป ถ้าใครขี้เกียจ run-in ก็แนะนำให้คว้านเผื่อเอาคว้านเผื่อแล้วบางโอกาสลูกลูกก็ติดก็เบรกได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้ได้นะถ้าสมมติว่าคุณขยับลูกขึ้นมาเกินไซส์ร้อยหรือว่า เกินไซส์ห้าสิบไป อ่ะตีว่าเราเกินไซส์ร้อยสมมุติเราเกินไซส์ร้อยตั้งแต่ร้อยยี่สิบห้า ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อย สองร้อยบวก ตรงนั้นคุณต้องทำเบ้าฝาใหม่นะครับต้องทำฝาใหม่ตวง ซี ซี ใหม่ด้วยการที่ ซี ซี น้อยเกินไปนะครับก็ทำให้ รถเนี่ยเกิดอาการร้อนนะครับ ภายในกระบอกสูบเนี่ยยิ่ง ซี ซี น้อยเนี่ยมันจะยิ่งร้อนนะฮะพอมันร้อนเนี่ย มันก็ไปส่งผลกระทบต่อลูกสูบทำให้ลูกทะลุมั่งละลายมั่งนะครับบางทีก็สองอาการพร้อมกันคือลูกลูกละลายแล้วก็ลูกติดนะฮะสองอาการจะพวงพร้อมกันเลยถามว่าตวง ซี ซี ยังไงให้เข้ากับสเปครถ ไม่รู้ฮะบอกเลยว่าผมไม่รู้ มันมีหลักการง่ายๆท่านผู้ชมลูกใหญ่ ซี ซี ก็แนะนำให้ขยายขึ้นไปคือต้องจริงๆอ่ะต้องวัด ซี ซี ฝาเดิมก่อนนะฝาเดิมมันจะมี ซี ซี เดิมมาอยู่นะครับผมไม่รู้ผมไม่เคยวัดแต่สักวันเดี๋ยวจะวัดให้ดูว่าอันนู้นอันนู้น ซี ซี เดิมมันเท่าไหร่นะฮะสำหรับฝาที่ไม่เคยทำ พอเราทำลูกเนี่ยฝาต้องตามนะครับอย่างน้อยๆเบ้าฝาขอบเบ้าฝานะครับต้องขยายตามลูกเคยวัดของเดิมเนี่ย อ่า วี อาร์ ที แซด อาร์ ที แซด เอ็ม เนี่ย เบ้าเดิมนะครับจะอยู่ระยะประมาณหกสิบเอ็ดมิล ประมาณนะหกสิบเอ็ดมิลก็คือลูกเดิมมันห้าสิบเก้ามิลถูกไหมหกสิบเอ็ดมิล มันก็เผื่อไปสองมิลถูกไหมซึ่งถ้าสมมุติว่าลูกเราหกสิบมิล เราก็ต้องขยับเผื่อไปอีกขยับเผื่อไปสองมิลถ้าลูกหกสิบเอ็ดใช่ไหม เบ้าฝาก็ต้องเป็นหกสิบสาม ประมาณนั้นนะครับประมาณหกสิบสามเราต้องคว้านเราต้องเผื่อเผื่อเผื่อไปส่วนเรื่องตวง ซี ซี เนี่ยผมไม่แน่ใจนะยิ่งลูกใหญ่ ซี ซี แนะนำให้เยอะอย่างเช่นว่า สมมุติลูกสองร้อยอย่างเช่นที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมถ้าจำไม่ผิดก็ตวง ซี ซี ไปประมาณ สิบห้าจุดห้า ซี ซี นะครับหรือว่าสิบหกเนี่ยจำไม่ได้บางคนก็บอกสิบสี่บางคนบอกสิบสามคือยิ่งยิ่งน้อยยิ่งร้อนท่านผู้ชมมันยิ่งน้อยยิ่งร้อนนะครับแล้วอีกกรณีหนึ่งคือการปาดฝาปาดฝาโดยไม่ตวง ซี ซี นะครับถามว่าได้ไหมได้ครับกำลังอัดมันเพิ่มอย่าลืมกำลังอัดเพิ่มความร้อนก็เพิ่มตามนะฮะสำหรับการโมลูกสูบเพื่อลดเปอร์เซ็นต์ลูกติดผมน่าจะเคยบอกไปแล้วล่ะคือการเจาะรูนะครับเจาะรูหลุมก๊อฟหลุมลูกก๊อฟอะเจาะรอบๆรอบๆรอบๆแต่ อ่าช่วงตรงไอเสียไม่ต้องไปเจาะนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรเผลอๆบางทีมันจะทำให้ไอเสียเนี่ยเล็ดลอด เล็ดลอดเข้ามาในช่องที่เราเจาะนะฮะมันจะมีขอบไอเสียก็เนี่ยช่วงตรงที่มันไม่ได้ติดเนี่ยระหว่างตรงที่มันไม่ติดตรงเนี้ยคือขอบไอเสียนะฮะ มันใหญ่ขนาดนี้แหละตรงเนี้ยตรงเนี้ยช่องว่างตรงเนี้ยไม่ต้องไปเจาะมันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่มีผลเลยนะมันไม่มีผลถ้าเป็นของแกมมามีรูเนี่ยเออมันมันไว้ระบายให้ไอดีเข้าไปเลี้ยงต้นเสา ต้นเสาไอเสียนะฮะ ส่วน ที แซด วี อาร์ เราไม่มีนะครับก็ไม่ไม่ต้องไปทะลึ่งเจาะนะเจาะหลุมก๊อฟตรงนี้ไม่ต้องนะครับ ที่ที่ควรจะเจาะผมแนะนำให้เป็นข้างหลังนะฮะเป็นข้างหลังช่วงนี้และอ่ะท่านผู้ชมดูไว้แล้วกันนะครับ อันนี้ติดตรงนี้ถูกไหม วี อาร์ มึงดูติดตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับติดที่เดียวกันเลยเห็นไหมมันคือจุดยอดนิยมของการติดครับ เห็นไหม เห็นไหมตำแหน่งมันจะ ตำแหน่งเดียวกันเลยก็พูดได้เพียงแค่ว่าจังหวะไม่ไม่เท่ากันแค่นั้นเอง เห็นไหม ถามว่า วี อาร์ ทำไมมีรูอันนี้ วี อาร์ นะครับ สอง เจ เค เห็นไหมกูก็ไม่รู้ทำไมมีรูอันนี้น่าจะใส่ ที แซด มามั้งถ้าจำไม่ผิดหรือว่าไม่รู้อะลูกใครเอาเป็นว่าเออมันเป็น วี อาร์ นะครับเห็นไหมตำแหน่งเดียวกันเลยที่ที่คุณควรจะเจาะรู คือที่ที่มันติดบ่อยๆนะฮะได้ลูกใหม่มามึงไม่ต้องทำอะไรมึงเจาะรูเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับไม่มีผลเสียบางคนก็บอก เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ลูกติดเพิ่มขึ้นอะไรขึ้นลองสิท่านผู้ชมมึงลองสิมึงอย่าไปเชื่อคนอื่นมึงลองทำสิ มึงมัวแต่เชื่อคนอื่นแล้วเมื่อไหร่เป็นตัวของตัวเองเมื่อไหร่จะรู้ล่ะมัวแต่ถามเขาลองสิลองได้ลองนะครับมันไม่เสียหายเพราะมึงคิดว่ามึงจะขี่ไซส์นี้ตลอดชีวิตเหรอเนี่ยอย่างอย่างไซส์นี้มันเป็นไซส์เท่าไหร่อ่ะสมมุติ standard มึงจะขี่ standard ตลอดชีวิตมึงเลยใช่ไหมคือมึงไม่คิดจะขยับไปไซส์ไซส์ร้อย อะไรอย่างนี้ร้อยห้าสิบให้มันใหญ่ขึ้นให้กำลังอัดมันมากขึ้นไม่คิดหรอ นะครับต่อให้มึงไม่คิดสักวันมันก็พังมึงก็ต้องคว้านอยู่ดีทำอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียดาย ลองครับท่านผู้ชมสองจังหวะ อะไรมันยังมีผลิตอยู่ฮะมันอาจจะหายากมันมีอยู่ลองทำสิ โอเค เจาะรูนะฮะ เจาะรู ถามว่าเจาะยังไง เจาะไงก็ได้ท่านผู้ชม เจาะให้สวย แต่ว่าอย่าเจาะรูใหญ่มากนะครับ แนะนำให้เป็นรูเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มาก เอ่อ ให้รูมันเล็กกว่านี้สัก สักหนึ่งส่วนสี่นะฮะ สักเนี้ยรูตรงเนี้ย รูนี่นะครับ เจาะให้เล็กสักประมาณหนึ่งส่วนสี่ของรูเนี่ย เจาะรอบๆทั่วๆเลยก็ได้ มันจะช่วยกักตุน autolube ไว้นะครับ autolube เนี่ยจะหล่อลื่นผิวตรงนี้ไว้ ผิวที่มีรูนะฮะ แล้วส่วนข้างหน้าตรงเนี้ยก็แนะนำให้เจาะนะ ท่านผู้ชมเห็นรูที่เห็นรอยที่มันติดไหมครับ เนี่ยแถบรอยที่มันติดตรงเนี้ย ก็เจาะได้นะครับ เจาะเป็นแถว หรือว่าจะเป็นเป็นแนวก็ได้ เป็นเป็นแนวแนวสองแถวตรงนี้ สองแถวตรงนี้นะครับ เหมือนการไล่ไส้ท่อประมาณนั้น ที่ว่ารูหุ่นสองหุ่นอะไรแบบนั้นนะ เจาะแบบนั้นเลย แล้วมีอีกหนึ่งวิธีสำหรับวิธีนี้ผมก็ไม่รู้มันใช้ได้หรือเปล่านะ เห็นมีคนทำกันหลายคน แล้วก็เป็นพวกคนเก่าๆเขานิยมทำกันนะครับ มันมีอยู่สองอย่างอีก มีสองอย่างย่อยๆ อย่างแรกคือเอาลูกสูบเนี่ยไปต้ม ไปต้มใช่ฮะ ต้มเลยก็เหมือนต้มไก่ ตั้ง ตั้งหม้อขึ้นมา ตั้งไฟร้อนๆ น้ำเดือด เอาลูกสูบลงไป ทิ้งไว้จนกว่าจะพอใจนะฮะ ก็สัก อืม สักยี่สิบนาทีหรือสักครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะฮะ เขาบอกมานะ ก็เอาไปทิ้งไว้อย่างนั้นเพื่อให้ลูกสูบมันขยายตัวเต็มที่นะครับ เวลาใช้ใช้งานเนี่ย มันจะได้ไม่ติดไม่เบรก และอีกวิธีหนึ่งคือวิธีลนไฟ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ นะครับ ก็ตั้งเตาแก๊สเหมือนเดิม แล้วก็เอาลูกสูบเนี่ยทิ่มหัวลงไปแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆ คอยกลับลูกนะครับ คอยกลับลูกให้ว่าไฟอ่ะมันลนลูกเสมอกัน แล้วมันจะลดเปอร์เซ็นต์การลูกเบรกลูกติด ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ลูกเบรกอาการเป็นยังไง มันมีท่านผู้ชมอาการก่อนที่ลูกจะเบรกนะครับ คือรถจะเริ่มไม่มีกำลัง คือคุณแช่ไปเนี่ย กระแทกไปแล้วปกติสมมุติว่ารถคุณวิ่งได้อ่าร้อยสี่สมมุตินะ สมมุติวิ่งได้ร้อยสี่แต่ทีนี้พอเราบิดจริงๆจังๆแม่งวิ่งได้แค่ร้อยยี่สิบเค้นแล้วไม่มา พอมันเค้นแล้วไม่มาท่านผู้ชมก็ทำไง ก็เค้นมันหนักเพื่อจะให้มันวิ่งได้ร้อยสี่สิบเต็มที่ใช่ไหม นั่นแหละ อันนั้นคือคือผิดมหันต์นะท่านผู้ชม คือถ้ามันวิ่งได้ร้อยยี่เนี่ย ส่วนผสมมันจะไม่ลงตัวแล้ว ผมไม่รู้แล้วว่าอะไรไม่ลงตัวอาจจะเป็นน้ำมันบาง หรือว่า autolube บางนะครับ นั่นแหละ พอคุณเค้นต่อรอบก็จะยิ่งตก ค่อยๆตก แล้วสุดท้ายหวบลงไป โอเค พอมันหวบลงไปแล้วเนี่ย เวลา เวลาลูกเบรกอะสมมุติมันเบรกใช่ไหม มันก็จะหวบแล้วมันก็จะฟึบ ทุกอย่างจะดับไปหมดเลย ถ้าเรากำคลัตช์ทันก็โชคดีไป กำไม่ทันก็แถไปนะฮะ พอเรากำคลัตช์แล้วเนี่ย อาการลูกเบรก พอคุณปล่อยคลัตช์ปุ๊บ รถจะกลับมาสตาร์ทติดได้ แต่อาการลูกติด คุณปล่อยคลัตช์แล้วคืออาการเดียวกันเลย รอบจะหวบค่อยๆตกลงตกลงนะครับจนสุดท้ายหวบหายไป อาการเดียวกันท่านผู้ชม มันจะมีจุดพีคจุดต่างอยู่แค่จุดเดียวคือเวลาเราปล่อยรถไหล เราปล่อยคลัตช์ปุ๊บล้อจะล็อกล้อจะล็อกคือเจ้าตัวนี้คือมึงตีไปเลย ลูกติด ลูกติดนะครับ แต่ถ้าคุณปล่อยคลัตช์ปุ๊บ แล้วรถสตาร์ทติดเหมือนเดิมกลับมาติดเหมือนเดิม อันนั้นคือลูกเบรก อันนั้นคือลูกเบรกไม่เชื่อลองแกะมาดูนะครับ กูเป็นหลายรอบแล้ว คือเมดเมดติดไปรอบนึงแล้ว ไม่ติดติดรอบติดไปสองรอบด้วยนะฮะ ลูกมันใหญ่หรือ อ๋อใช่ ตอนนั้นปั๊มมอเตอร์ลูกผมเสีย มันมันปั๊มแล้วมันรั่วฮะซวยไป แล้วการคว้านฟิตเนี่ย การคว้านฟิตแน่นอนครับ แรงเสียดทานมันเยอะ พอมันเยอะมันก็เกิดการร้อนเร็ว พอร้อนเร็วมันก็ติดง่าย ถ้า auto lube ไม่ถึงก็ติดง่ายนะครับ แล้วถามว่าพี่ auto lube ยี่ห้อไหนดีสุดสำหรับ 2 จังหวะครับ ผมบอกไม่ถูกท่านผู้ชม มันแล้วแต่คนใช้นะครับ แล้วแต่คนใช้คุณจะเลือกซื้ออะไร เห็นบางคนบอกว่า Shell Advance Shell Advance แน่นอนหอมด้วย มึงมึงหอมตั้งแต่ศตวรรษไหนแล้ว Shell นะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้มันไม่หอมแล้ว มันมันไม่มันไม่เหม็นนะ แล้วมันก็ไม่หอมด้วย แต่ก่อนเขาว่าหอมไม่รู้จริงหรือเปล่า ผมเกิดไม่ทัน แต่เป็นรอยหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ได้โฆษณานะกูพูดให้ฟังว่ามันหอมสำหรับคนที่หาความหอมนะฮะ มันไม่จ่ายไม่จ่ายค่าสปอนเซอร์กูด้วย แต่ก็พูดให้ฟังสำหรับคนที่อยากรู้ว่าผมใช้อะไร แล้วถามว่ามันดีไหม ก็งั้นๆแหละผมใช้อะไรก็พังทั้งนั้นนะฮะ ใช้ของดีแค่ไหนกระป๋องละเกือบสองร้อยก็พังนะฮะ ถ้าส่วนผสมไม่ลงตัวอะไรไม่ลงตัวอะไรไม่ได้กันอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่ลูกจะติดจะเบรกได้ง่าย ๆนะครับ วิธีวิธีการลดเปอร์เซ็นต์การทำให้ลูกติด มันก็ง่ายนิดเดียวครับ คุณแค่คำนวณหา ซี ซี ที่ถูกต้อง แนะนำว่าไม่ต้องเน้นต้นมาก คุณเน้นแค่ปลายก็ได้ ยิ่ง ซี ซี เยอะเนี่ยกำลังต้นมันอาจจะหายแต่กำลังปลายเดี๋ยวมันก็มา แล้วก็การคว้านเผื่อนะฮะ คว้านเผื่อเนี่ยช่วยได้เยอะพอสมควร แล้วการต้มลูกสูบการอะไรก็ไปลองทำกันเอาเองแล้วกันนะฮะ แล้วก็การเจาะลูกสูบ เจาะแน่นอนครับ มันช่วยได้ มันช่วยได้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็ใช่ว่าจะไม่มีการติดการเบรก มีฮะ ก็ไปลองทำกันดูหลายๆสูตรแล้วกันเนาะ แล้วอีกอย่างที่สำคัญที่สุดคือการ run-in นะฮะ แน่นอนว่าการที่เขาบอกว่าคว้านไม่ต้อง run-in คว้านเผื่อ มันต้อง run ท่านผู้ชมยังไงก็ต้อง run ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้อง run แต่ว่าการ run ระยะระยะการ run มันจะน้อยลงมา สมมติคุณคว้านธรรมดา ระยะ run จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าร้อย โล แล้วการคว้านเผื่อระยะ run จะอยู่ที่ สองถึงสามร้อย โลนะครับ คุณขี่ให้มันพ้นตรงนั้นไปก่อน แล้วค่อยลองไปซัด ไปซัดแล้วก็พอแค่นั้น แล้วก็ขี่ธรรมดาแล้วค่อยซัดอีก แล้วการที่จะลดเปอร์เซ็นต์ลูกติดหรือลูกเบรก อีกหนึ่งวิธี ก่อนจะจบคลิปขออีกวิธีหนึ่งท่านผู้ชม ไม่ฟังก็แล้วแต่นะ ใครฟังก็ฟังไม่ฟังก็แล้วแต่อีกวิธีหนึ่งคือการเพิ่มน้ำมัน น้ำมันเบนซินนี่แหละครับน้ำมันเบนซินเลยเบนซินไม่ว่าคุณจะใช้ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าห้า เบนซิน วิธีการเพิ่มน้ำมันง่ายๆครับคือการเพิ่มนมหนู ให้มันเฟ้อๆหน่อย คุณลองปรับเข็มเร่งนะของคาบูให้อยู่ล็อกกลางแล้วก็ ปรับขนาดนมหนูน้ำมันครับให้มีความใหญ่ขึ้นอย่างสมมุติว่าของเดิมคุณใช้ ผมจะตีเป็น วี อาร์ ที แซด แล้วกันเนาะ เอาเป็น ที แซด อาร์ แล้วกันง่ายดีนมหนูเดิมเก้าสิบ อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าสมมุติมันอ่ามันไม่สมมุติหรอกสมมุติใส่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าอยู่ใช่ไหมคุณขยับไซส์ลูกหรือว่าอาจจะไม่ขยับแต่อยากจะเผื่อ ก็ให้ลองใส่ของ ที แซด เอ็ม นะฮะก็คือสองร้อยสิบให้เผื่อเข้าไปอีกหน่อยนึงสำหรับลูกเดิมนะสำหรับลูกเดิมไม่ทำอะไรไม่ไม่ไม่อะไรเลยนะ ให้เพิ่มน้ำมันดูนะครับแล้วสมมติว่าขี่แล้วมันมีอาการรอรอบมันเฟ้อก็ให้ปรับเข็มเร่งขยับขึ้นไปเพื่อให้การจ่ายของน้ำมันนะฮะมันน้อยลงน้อยลงในรอบต้นนะครับรอบปลายก็จะจ่ายเยอะขึ้นแต่อาจจะน้อยกว่าล็อกกลางนิดหน่อย นะครับลองขยับอย่างนั้นอย่างนั้นดู การเพิ่มน้ำมันนะครับมันทำให้ห้องเผาไหม้เย็นขึ้นท่านผู้ชมเคยจับน้ำมันใช่ไหมทุกคนน่าจะเคยจับสำหรับคนที่ทำรถ เวลาจับน้ำมันรู้สึกยังไงอะรู้สึกเย็นใช่ไหมมันก็เหมือนแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นนะฮะ นั่นแหละท่านผู้ชมถ้ามันไปอยู่ในห้องเผาไหม้ยิ่งเยอะมันก็ยิ่งเย็นแน่นอนครับว่ามันก็ส่งผลดีส่งผลดีเหมือนกันนะการที่ทำให้รถรอรอบคือน้ำมันมันเฟ้อ น้ำมันมันเฟ้อมันรอรอบก็จริงแต่ว่าภายในมันจะเย็นเวลาคุณแช่มันก็เย็น มันจะดีกว่าน้ำมันบางนะครับถ้าน้ำมันบางเนี่ยมันร้อนเนื่องจาก ไฟไฟที่จุดระเบิดมัน ผสมกับน้ำมันได้ได้ไม่มากมันก็เกิดความร้อนสะสมนะครับแต่ถ้าน้ำมันมากการจุดระเบิดมันก็อาจจะเบาลงไปนิดนึงทำให้ ห้องนั้นน่ะไม่ร้อนมากประมาณนั้นนะครับก็ลองไปทำกันดูแล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับ สามสี่ วิธีที่ผมพูดไปมีกี่วิธีไม่รู้จำไม่ได้แล้ว โอเคนะครับมาบอกสำหรับลูกติดกับลูกเบรกยังไงก็ต้องคว้านถ้าโชคดีคือการคือลูกเบรกเนี่ยโชคดีหน่อยก็ไม่ต้องคว้านใหม่แค่เปลี่ยนลูกขัดปอกก็หายถ้าคุณโชคร้ายลูกติด ต้องเปลี่ยนทั้งลูกคว้านทั้งปอกเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเรามาพูดถึงกันแค่นี้นะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นต่างจากนี้หรือมีประสบการณ์มากกว่านี้สามารถแชร์ให้ผมแล้วก็ทุกคนที่ดูคลิป ได้ในใต้ช่องคอมเมนต์นะครับอย่าอวดรู้กันก็พอท่านผู้ชมความรู้มีไว้แบ่งปันก็พอนะครับไม่ต้องอวดการอวดมันทำให้สังคมน่าอยู่น้อยลงหรือว่าไม่น่าอยู่เลยนะฮะดีไม่ดีผมก็บอกหมดนั่นคือการแบ่งปันนะครับสำหรับคำว่าดีหรือไม่ดีมันเป็นการแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้กันแล้วก็นำไปต่อยอดโดยที่ผมไม่ได้หวังอะไรเลยนะฮะขอแค่เข้ามาดูกันเยอะๆ โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ทำได้เดี๋ยวจะทำให้โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า